ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมขนส่งโลจิสติกส์สิบล้อเนี่ยนะครับกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ไหมครับค่าพลังงานเชื้อเพลิงที่แพงมากๆในดีเซลตอนนี้ในปัจจุบันรถที่ใช้ CNG อยู่เดิมนะครับถังกำลังจะหมดอายุ และปั๊มของ CNG ทั้งหมดกำลังจะถูกปิดลงไปเรื่อยๆนะครับเรามีเทคโนโลยีนะครับแล้วก็นวัตกรรมที่จะแนะนำคือเรื่องการเปลี่ยนเชื้อเพลิงไปใช้ LNG สิ่งที่ได้คือเรื่องของมลพิษเรื่องของคาร์บอนเครดิตเครื่องยนต์เนี่ยจะสึกหรอน้อยกว่า สามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย โลพิสูจน์มาแล้วนะครับก็คือจะสามารถประหยัดมากกว่าเชื้อเพลิงดีเซลอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประหยัดได้มากกว่าการใช้ CNG ระดับ หนึ่งถึงสอง บาทต่อกิโล คือเทคโนโลยีที่เป็น top สุดของโลกและ top สุดในปัจจุบัน มันจะแตกต่างกับประสบการณ์ที่ทุกท่านเจอมาเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ใช้ต้นทุนในการติดตั้งระดับแค่ สองแสน ถึง สามแสน กว่าบาท ก็จะสามารถเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็น LNG ได้แล้ว อาจจะใช้เวลาคืนทุนอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เดือนนะครับ ถึง ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีจำนวนจำกัดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คันนะครับ มันจะมีส่วนลดในการติดตั้งให้ หนึ่งแสน บาทต่อคันเลย ดังนั้นเนี่ยครับ คุณติดขัดเรื่องอะไรเนี่ย แนะนำให้ติดต่อที่ทางเรามา เรามีข้อมูลทั้งหมดที่พร้อมจะให้คุณดู และเรามีทีมงานที่ยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็เรายินดีที่จะร่วมทดลองกับในระบบโปรเจกต์ต่างๆของบริษัทท่าน เพื่อก้าวเข้าไปสู่พลังงานที่ยั่งยืนในอนาคตครับ